ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
เออเออ
ใครจะชอบกินของอร่อยเดี๋ยวจะเสิร์ฟให้ไปถึงบ้านนะ
เออ ให้ผมผมห้ามสุดชีวิตแล้วนะผมห้ามห้ามทุกๆอย่างสุดชีวิต
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราปักตะกร้าของแม่ดีกว่า
อ่าอ่าวันนี้ตะกร้าบินเออเอออ่าให้แม่มาทักทายก่อนตะกร้าบินวันนี้ไม่เป็นไร
ไม่ได้เริ่มขายเลย
เออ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 
โอ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปักตะกร้าพรุ่งนี้ปักตะกร้า
โอ้ โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ปักตะกร้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แม่ปักตะกร้าแพ็คให้แบบสนุกสนานเลย
ได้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 
ครับผม
เออคุณวราพรนั่งพักผ่อนเดี๋ยวเจอกันหลังจบไลฟ์
ได้ได้ได้
เออเดี๋ยววันนี้ก็พอดีเดี๋ยวผมปิดไลฟ์พร้อมพี่ก้องแล้วกันเดี๋ยวได้ไปส่งพี่ก้องก่อน
ครับ ครับ
แม่เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เออปักตะกร้าแล้วก็แพ็คให้มีความ
ได้ได้
พูดเหมือนคนละบ้าน
สุข อืม
แม่พักอยู่ห้องนี้มึงพักอยู่ห้องนี้
เออเออได้พี่ไก่พี่เบลขอบคุณมากพี่เบล
พี่เบลขอบคุณมากมาพี่เบลมามามาปิดไลฟ์พร้อมกันมาพี่เบลขอบคุณด้วยนะครับฝากเงินก็ฝากทีมพี่เบลด้วยนะครับเขาตั้งใจมากนะครับที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนนะครับครีมตัวนี้
ขอบคุณครับอืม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  ใช่ อืมอืม
พูดดีเฉย
เขาทำขึ้นมาเพื่อ
อืมอืมอืม
ทุกคนจากหัวใจของเขามาลองครีมเมียเบลอาจจะไม่มีสเกลแต่ทุกครั้งที่คุณทาคุณจะมีผมเคียงข้างแล้วก็เลียคุณอ่ะไม่ดีเลยนะตัดออกเลยนะ
สโลแกนแม่งจะดีอยู่แล้วนะ
ตัดออกเลยดีกว่านะ
จะเป็นสโลแกนที่จังไรที่สุดที่เคยได้ยินมาเลย
อ้าวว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 ้าว
อ
แล้วตอนนี้รู้ไหมว่าของจะหมดแล้ว
ื ม
อ้าวขอบคุณมากครับ
แล้วคือคือคือ
ของหมดเพราะชาลีเลย
สองกระปุกเนี้ยราคาเพียงเท่าเมื่อกี้เลยใช่ป่ะ
ครับ
ไม่ปกปกติแล้วอ่ะมันมันเป็นเซตหนึ่งอ่ะมันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
พี่เคยจัดโปรแบบประมาณหกร้อยเก้าสิบมันก็ไอ้นี่แล้วแต่ตอนนี้
อืม
เฮ้ยแต่ว่าไอ้ของนี้ไปใช้หน่อยนะพูดจริงจังนะเนี่ย
เซตคู่ ของชาลีนี่คือแบบไอ้นี่ละ
นี่ผมจะไปใช้นะ
อันนี้เอาไปทำไม
มันเป็นสีนี้ มันจะไปท้าย
ดูสีดีๆนะ
เนี่ยอยากทำทำสีนี้จะได้
นี่ไง
เอาแบบโฟมดีกว่าจะได้ง่าย
เอาแบบโฟมที่พี่ก้องเคยใช้ปกติอ่ะ
เอาแบบโฟมง่าย
อ่าแบบโฟมมันใช้ง่ายจริง
นี่ใช่ไหมครับ
อืม แบบโฟมค่อยใช้ง่าย
นี่สีเขียว
เพราะว่าพี่ก้องเป็นคนที่แบบมีหัวผมหงอกเยอะมาก
แบบโฟมใช่ไหมครับ ไอ้
อืม
เพราะเขาเป็นคนที่ชอบแบบ
อย่าพูดอย่าพูดผมบอก พูดผมบอก
คิดอะไรแต่แบบมีเรื่องเดียวอ่ะทุกคนที่มันอยู่ในกะโหลกของแกอ่ะ
อ่า
คือผ่าตัดออกมานี่มีแต่เรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่อง
เรื่อง
หัวใจของผมมอบให้กับแฟนเพลงที่รักทุกๆท่านครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ชาลีไตรรัตน์ก้องห้วยไร่พร้อมกับเบลถาคณิตและทีมงานสินค้าดีๆที่มอบให้กับทุกๆคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีเจอกันอีกทีเร็วๆนี้ครับ
สุดยอด
พ่ออย่าบอกนะว่าพ่อพ่อ
อืมแม่แม่เบ็ดเดี๋ยวอ่าไม่ไม่ไม่คุยก่อนคุยก่อนเออ
เออ
อ่ะคุยก่อนคุยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวส่งตรงนี้พี่ไก่พี่เบลใช่ไหมพี่
เอ้ย
เออ
เอาส่งให้กู
เออเดี๋ยว
แล้ว
ผมจะ
ส่งให้เนี่ย
ไปทำงานต่อ
ครับครับเดี๋ยวผมต่อยแป๊บหนึ่ง
แต่ให้พี่ก้องปิดไลฟ์แบบโทรศัพท์แกที่เคยปิดอย่างนี้ไหม
อืมอืม เป็นไง
เนี่ย พี่หนวดกูปิวลงไปหมดนะ กระโดดถีบกล้องอะ
ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า
รู้ไหมไม่ได้เอาดีกว่าพี่หนวดนะขอรักพี่หนวด
ไม่ดีกว่า
อืมอืม
นะ
อ่า
อืมอันนี้โทรศัพท์โทรศัพท์มึงนะ
เขาอายุเยอะกว่าพี่นั่นแหละแต่เขาดูเด็กเออ
ก็ใช่เขาเรียกพี่หนวดไง อ้าว
ก็เรียก
พี่หน่อยคน
ดู
พี่อยู่
อายุเยอะ
เด็กอะไร
ไง
กูเรียกพี่ไม่กูไม่เรียก
เออเขาก็เรียกพี่เขาไม่ได้เรียกอะไรเลย
ไม่ไม่แบบว่าเขาดูเด็กมาดูเด็กมา ดูเด็กหน้าเด็ก จริงๆอายุเยอะหมดแล้วจริงอะ
เอาเอาแบบตอบแบบดาราหรือว่าตอบแบบคนทั่วไป
เอาดาราก่อน
ดูเด็กหน้าตาดี
แล้วถ้าคนทั่วไปอะ
โอ้โหสภาพมึง
<laughs> โอ้โห
หนักกว่าฤาษีอีกหนักกว่าต้องเต
ให้คนเขาไปไหนคนคนนึกว่าพี่เป็นฤาษี
คุณลองคิดภาพเองแล้วว่าหนักกว่าต้องเตอ่ะ
บอกพี่ต้องเตแต่งเพลงให้บ้างดิอยากร้องเพลง
ต้องเตแต่งเพลงไม่
ตรงเตะมันแต่งไม่
เอ้ย
เป็น
ได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
กูนี่แต่งเพลงเป็น
โอ้โหเพลงพี่ไก่อะเออแต่งให้ผมบ้างดิ
เออ
ได้มึงอยากเก็บเพลงเกี่ยวกับอะไรแต่งวันนี้เลยกีตาร์มา
ไอแต่งตอนนี้เลย มา
ไปร้องเพลงแต่งให้ผมหน่อยเออ
ได้เลยเอ้า
อืม
ไม่ไปไหนวะ
เอาก็พี่ถอนไปอ่ะ ไม่ไปแล้วนี่ร้องร้องฟรีเลยเออ
ไม่ไปแล้วไม่ปงไม่ไปกันแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย
เอาไป ยกเลิกนะบอกรู้เรื่อง
อ่ะเพลง ผ่านวันเวลา
ผ่านวันเวลา
ผ่านเรื่องราว
ผ่านเรื่องราว
ทั้งร้อนทั้งหนาว
ทั้งร้อนทั้งหนาว
แต่ฉันก็ยังไหว อยู่
แต่ฉันก็ยังไหวอยู่
ขอบคุณจริงๆไม่ว่าเจออะไร
ขอบคุณจริงๆไม่ว่าเจออะไร
ก็ยังอยู่เคียงข้างกาย
ก็ยังอยู่เคียงข้างกาย
ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
จดจำเรื่องราวดีๆ
จดจำเรื่องราวดีๆ
ของชายคนนี้เอาไว้ในใจ
ของชายคนนี้ไว้ในใจ
จากนี้และวันต่อไป
จากนี้และวันต่อไป
จะทำให้มันดีกว่าเดิม
จะทำให้มันดีกว่าเดิม
เดี๋ยวค่อยต่อ
จากวันนี้
<laughs> จะมีเรา
จะมี เราและนา
เราและนาย
ย
จดจำไว้
จดจำไว้ตลอด
ตลอดไป ไม่ทิ้งกันมึงพูดเองนะไม่ทิ้งกันนะไม่ใช่พัดลงนะ
ไม่ทิ้ งกัน เฮ้ยผมไม่ทิ้งคุณหรอกเออ
อ้าวเอาเฮ้ย
เออเฮ้ยผมไม่ทิ้งคุณหรอก
ก็พูดดีไงก็ชื่นใจไงชื่นชมไงแต่ต้องไปทำงานไงเออไม่ได้ว่างขนาดนั้น
อืม เฮ้ย เออ อืมขอบคุณพี่ไก่มากจริงวันนี้
อืม รัก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับถ้ามีอะไรที่พูดไม่ดีก็ตามนั่นแหละเออโชคดีโชคดีพี่ไก่เจอกันขับรถดีๆถึงบอกด้วย
อ่ะโชคดีโชคดีไปทำงานทำงาน ครับครับดีอยู่
อ่าอ่าอ่านี่อ่ะ
โอเค
ขอบคุณมากพี่ไก่พี่เบลสวัสดีครับผมขอบคุณครับอ
อันนี้เอา อันนี้เอา ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ทุกคนนะครับ
ืม อ่ะพี่เบลขนมขนมอะไร
อ่ะเรียกเรียกพี่พี่แหลมมา
ตามสบายเลย
ผมจะเรียกพี่แหลม ทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็
เปลี่ยนเพลงก่อน
สามชั่วโมงที่อยู่กับพี่ไก่นะครับ
เพลงที่ไหนอ่ะ
มีความสุขมากๆเกงขาสั้นสีดำอยู่ไหน
ขาสั้นสีดำ เกงยีน เกงยีนราคาสั้นสีดำ ที่เคยจดจำวันนั้นจำได้ ถอดไว้จากใจกางเกงตัวนั้นเอาให้ผมที เดี๋ยวนะ
เฮ้ยผมชอบจริงนะผมชอบกางเกงเสื้อยืดที่มันใส่ง่ายๆเงี้ยมันดูสบายดี
ชอบ
มาพี่ไก่ขอบคุณจริงนะหืม เป็นคนที่เปลี่ยนได้น่ากลัวมากเปลี่ยนกางเกง
ใส่ตรงไหนก็ได้ คนอย่างกูขนาดบนเวทีกูยังถอดมาแล้ว
อืม
ปีที่แล้วดราม่ากูครึ่งปีอ่ะลานพัฒนาการ ถอดเกงบนเวที
แต่ข้อดีก็คือไม่ต้องห่วงเพราะไม่เห็นอะไรอยู่แล้ว
ใช่ไหมเห็นอยู่แล้วก็หูตึง
อืม เสียดายสบู่แม่วันนี้ เออเป็นไรตะกร้าบินเหรอแม่วันนี้
ไม่โทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ที่บ้านครับก็เลย login ไม่ได้ติดตะกร้าไม่ได้
สบู่ปิวไปเท่าไหร่นะกูชอบตรงที่ทำมาขายสองก้อน
อืม แม่ไปปั่นจักรยานออกมาดิ
ได้นะ
เอาแม่ ไปเดี๋ยวให้แม่ปั่นจักรยานเอาปั่นดีๆด้วยนะไม่ต้องซิ่งมากเออมีแบตเตอรี่ป่ะอีกเครื่องอ่ะ
มีมีใช้แบตไอตัวแบตเตอรี่
เออเอา
เดี๋ยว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 เอาเครื่องนี้ไว้ตรงนี้ก่อน
เออ
เอาระหว่างนี้คุณก็โค้งเปลี่ยนสี
อ่ะ โหไอเบสร้องเพลงคนแม่งหายเยอะเลยพี่ผมว่าผมร้องแย่นะไอเบสร้องคนหายเยอะมากเลยอ่ะ มาระหว่างนี้นะผมมีนี่ยาย้อมผมที่เป็นแบบโฟมนะครับมันใช้งานง่ายมากนะเพื่อนๆเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ย อ่ะอันนี้สีอะไรเอ่ยอ่าสีนี้ผมอธิบายให้ฟังเพื่อนๆเนี่ยแค่เปิดงี้เลยนะเปิดข้างใน แล้วเอาสองอันเนี่ยมาผสมกัน เขาบอกจริงๆมันไม่ต้องเขย่าด้วยนะแต่ว่าถ้าแบบให้ชัวร์ๆก็นิดนึงนี่ แล้วก็ดื่ม ข้อดีของมันนะสิ่งที่ผมชอบคืออะไรรู้ป่ะพี่คือ กลิ่น กลิ่นไม่แรง
อ่าไม่ไม่แตก
ข้อดีคือกลิ่นไม่แรงกลิ่นไม่ฉุนนะครับข้อดีของการที่ยาย้อมผมจะทำให้คุณรู้สึกว่า ใช้แล้วมันง่ายใช้แล้วมันสบายเนี่ยคือต้องต้องกลิ่นไม่แรงเกินไปเพราะว่ามันต้องหมักอยู่บน ย้อมเลยปะล่ะ
ยอมเลยให้ไว้ทำงานก่อนให้ยอมเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะรักทุกคนนะน่ารักมากเลย
เจอกันช่วงนี้เดี๋ยวเจอกันบ่อยๆขึ้นเออแต่เจอเบสบ่อยกว่า
เจอเบสบ่อยกว่านะ
เออ
อะไรอร่อยชอบกินกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ใครก็ได้ตั้งหมาให้กูด้วยนะ
ส้มโอ กินยาย้อนผม อืม ขอบคุณพี่ไก่ห้วยไร่มากนะครับที่ว่าอยู่กับผมสามชั่วโมงกว่า กลัวหมานะครับตอนนี้อยู่บนโซฟาหมีมาหมีมา เอาหมีเร็ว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  อืม หมีตลกนะครับ ช่วงนี้หมีเขาเป็นดาว เพื่อนๆมาทำอะไรกันอยู่ดึกดื่นขนาดนี้อ่าอ่าใช่ก็ต้องขอบคุณพี่ก้องด้วยนะครับพี่ก้องเป็นคนที่ น่ารักนะครับถ้าเอาจริงคือคือน่ารักน่ารักเพราะว่าเราอยู่กันมา นานรู้จักกันมานานแล้วผมก็ มีอะไรก็ ยังไงเรียกว่าอะไรก็ห้ามพี่ก้องแบบสุดๆแล้วอะไรห้ามไม่ได้ก็ห้ามไม่ได้อะไรที่ห้ามได้ก็ห้ามห้ามสุดๆชีวิตไปละอืม มาก็วันนี้ขอบคุณพี่ไก่ห้วยไร่ขอบคุณพี่เบลที่มาทักทายกันก็ดีใจมากๆนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยไปเล่นคอนเสิร์ตให้สนุกหมดแรงแน่นอน ยาย้อมผมเมื่อกี้ที่ผมบอก มันใช้งานง่ายมาก คือเพื่อนๆอ่ะแค่ว่าหยิบมันผสมกันแล้วก็บีบมีอะไรให้บีบใส่ไหมผมจะให้ดูว่ามันเป็นโฟมแบบไหนเดี๋ยวผมเข้าไปล้างมืออ่ะไม่เดี๋ยวมันติดไม่ไม่ไม่ติดนะเดี๋ยวผมบีบให้ฟัง คือในอันนั้นเลยอันนั้นเลยอืม ผมว่างงมากนะว่ามันใช้ได้เยอะมากตัวนี้คือใช้ทั่วผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบสเอาไปใช้ปะเนี่ยวันนี้
ใช้อะไรก็ได้พี่
เออ เดี๋ยวให้ดูเนื้อโฟมมาหน่อย
ไม่เป็นไรพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้เบส เก็บไว้ให้เบสพอดีเดี๋ยววันนี้เบสเอานี้ไปใช้พอดีเอาเอาออกไปก่อนเลยเผื่อเบสไว้ มึงเอาไปใช้เลยก็ได้
แล้วไม่ไม่ต้องรู้ด้วยว่าสีอะไร
ไม่ต้องรู้เลยนี่นี่นี่สีนี้สีสวยสวยมันจะได้สวยแน่นอนทิ้งไว้แค่
โอ้โห
ทิ้งไว้ยี่ยี่สิบนาทีพออยากเปลี่ยนฉายาเมื่อไหร่ได้เปลี่ยนสีให้ ฮะ เอาป่ะสีอื่นก็ได้ฉายาอื่น
ม่วงเหรอม่วงเหรอ
ขนมอร่อยมากของเพื่อน นี่ อร่อยมาก อืม เยลลี่ที่อร่อยมาก อืม
ระหว่างนั้นเราก็บอกราคาด้วยว่าจากสามร้อยสี่สิบเก้าบาทเหลือร้อยหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
อืมก็ อร่อยว่ะ อ่ะใครที่ ชอบย้อมผมนะ ผมบอกเลยว่าอันนี้มันใช้ดีจริงแล้วสีติดจริงๆนะครับ มีสองแบบให้เพื่อนเลือกจะเป็นแบบโฟมหรือแบบแบบครีมก็ได้ใครที่ถนัดใช้แบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้นะฮะแล้วราคาของเราวันนี้แบบแบบครีมราคาเท่าไหร่พี่
แบบครีมจากสองร้อยเก้าสิบเก้าเหลือเก้าสิบเก้าบาท
อืม ไม่แพง ซับก่อน อืม แล้วแบบโฟมอ่ะพี่สัน
แบบโฟมหนึ่งร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าบาทใครที่กำลังอยากเปลี่ยนสีผมพอดีนะผมว่าเหมาะเลย ระหว่างนี้ก็คือใครชอบสินค้าอะไรก็กดซื้อไปได้ผมขออนุญาตหาเพลงดีกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะน่าเบื่อเพราะว่าจะพูดเยอะหน่อยก็ใครที่ เบื่อก็อนุญาตให้ไปพักผ่อนนะครับดู ช่องอื่นกันตามสบายนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่ เข้ามาอยู่ด้วยกันแสนนานเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เลือกเพลงให้มันได้สักทีดีกว่า
มาม่า มาม่าสักหนึ่งนาที
มาม่า เรามีมาม่ามา
แต่ว่าผมก็จะหมดแล้วเอาให้หมด
อืม
เอามาวางเลยเราก็ออกได้เลย
อ่ะเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่คนต้องการเดี๋ยวเทใส่เลยแบบนี้
ใช่ ตอนนี้เรามีราคาคืนหนึ่งลังสามสิบกล่องที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้น
พอดีเลยนะฮะใครที่กำลัง ชอบกินมาม่าอยู่แล้ว มาม่าอร่อย โตมาแค่ไหนกินก็อร่อยตัวนี้นะครับผมขยำกินอร่อยมาก
คือเขาถามเราในกลุ่มไลน์ด้วยไงเราก็เลยเอามาให้ดูว่าเราเข้ามาได้
ไม่ถูกไหมเนี่ยวันนี้เอามา
ถูกครับก็ตกซองละห้าบาทนิดๆคือในทุกวันนี้มันซองแปดบาทใช่ไหม
ถูกกว่าข้างนอกแน่นอน อ่ะตกซองละห้าบาทคือถูกกว่าข้างนอกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอเคก็วันนี้มีมาม่ามาขายกัน พี่น้ำตาลมาม่าหมดพอดีนะครับสั่งได้เลยนะฮะ มาม่า ถ้าราคาถูกพอใจเพื่อนๆก็กดซื้อได้เลยนะครับวันนี้มีรสหมูแสบรสต้มยำกุ้งรสต้มยำกุ้งน้ำข้นมา สามรสชาติเนี้ยเป็นรสชาติที่เพื่อนๆเนี่ย ชอบกินอยู่แล้วตอนเด็กๆแล้วก็จะกินรสนี้รสหมูสับพอโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะมาเจอรสนี้แล้วก็อยู่ดีรสนี้มาดังตุ้มต้ามในช่วงเวลาหนึ่งนะครับก็เลยทำให้เราได้ลองกินทั้งสามรสชาติแต่โตมาเนี่ยผมชอบกินแบบนี้ขยำอร่อยอร่อย หมูสับก็ต้มกินก็อร่อยวันไหนใครเบื่อๆรสแบบว่าจี๊ดจ๊าดเผ็ดแล้วเราก็มากินแบบนี้แทนก็ได้นะครับ อ่าอร่อยจริงแล้ววันนี้ถ้าถูกจริงนะครับเพื่อนๆค่อยกดซื้อได้เลยนะครับถ้าถูกจริงวันนี้ราคาเรามาในเท่าไหร่ตกขายเท่าไหร่ขายยังไงวะพี่
กล่องสามสิบซองเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท
ร้อยสามสิบซองหนึ่งร้อยเท่าไหร่
สามสิบซองหนึ่งกล่อง
ที่ห้างร้อยแปด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ